สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้มาหาผึ่งมิมกับทีมงานเบียร์ไหลครับ ออเดอร์เหมือนเดิมครับ รับไม่อั้น อยู่หมายข้างทางบ่อเก่า มาเจอหลังแรกแล้วครับ หลังแรกครับหลังแรก สวยไหม หัวหน้าไม่เต็มครับ ต้องระวังระวังหน่อยครับเมื่อวานนี่โดนเยอะ เจ็บปวดซะเหลือเกิน ไม่ได้ผลเงินไกลมา เอ้าเจ้าก็ถ่ายเลย บินถ่ายนะพี่น้อง ตามสเต็ปแล้วครับ ทูบเราหายละ ควันอยากขาดถ้าตัดรุนแรง ปึ๊บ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  เอาถ่ายเลยแล้วดูตอนตัดเสร็จดีกว่าครับถ่ายแบบนี้มันไม่ถนัดมันมั่วมองไม่ค่อยเห็น รุดช็อตมั่งอะไรมั่ง นะครับไปดูตอนตัดเสร็จกัน หลังแรกมาแล้วครับ ตัวอ่อนก็พอได้ครับ หัวหน้ามีด้านบน แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยครับ ไปดูต่อครับเดินตามขอบบ่อ เพื่อจะมีครับไป หลังที่สองเจอแล้วครับขับรถมาประมาณ ห้ากิโลเมตรครับ หลังนี้น่าจะเป็นมิม โคตรมิมก็ได้ครับนี่ ถ้าใครจะกล้าเอา โอ้ถ่ายมั่วๆเลยพี่น้องคุณยาอยู่ครับ ปื๊ด พี่น้องคักไทย โอ้ หัวหน้าเป็นโล โอ้ คักคัก โอ้ เราขอตัดก่อนนะครับ โอ้ ใหญ่จริงครับเราขอตัดก่อน ตัดเสร็จแล้วเรามาดูกันครับ หลังที่สองครับ หัวน้ำนี่มี ถึงโลแน่นอนครับ หลังครับ หลังไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเอามาก่อนครับ ตอนนี้ลูกค้าบอกว่ามีเท่าไรเอาหมดครับ หลังครับโอ้โหแขนผมน้อยเลยครับ มันเขียว เดี๋ยวไปต่อครับจะมีหลังที่สามไหม เพราะว่าในตู้เย็นเหลืออยู่หนึ่งหลังครับ ได้วันนี้มาสองหลัง ดูมันสักถึงบ่ายโมงจะเอาไปส่งลูกค้าครับ ไปต่อครับ หลังที่สามครับขาวสวยเลยครับหลังแหว่งนิดหน่อย ตัวออกครับ โอ้หัวน้ำสวยเลย สวยแล้วครับไม้ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ สามลังแล้วครับวันนี้ หวังว่าคงจะหมานกว่านี้นะครับ แล้วแพ็คใส่ถุง เราไปดูว่าจะมีรังต่อไปไหม รังที่สี่ครับปิดหัวหน้าไม่มีเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวอ่อนจะสวยไหม แต่มันจะเป็นผึ่งรุ่นรุ่นเดียวกันหมดครับไม่เกิน สิบห้าวันยี่สิบวัน เราตัดเรามาดูกันครับว่าจะสวยไม่สวย รังที่สี่ครับ สวยเลยครับหัวน้ำเต็ม ถือว่าเต็มครับแบบนี้ เราไปต่อครับจะมีรังที่ห้าไหมเราแพ็ครังที่สี่ก่อน รังที่อะไรอ่ะ รังที่ เดี๋ยวเรานับก่อนครับ รังที่ห้าหรือเปล่ารังเนี่ย หัวน้ำอย่างสวยเลยครับหัวน้ำบูมครับไม่รู้มีน้ำไหม โอ้ยหมดก็กัดครับ โอ้ หมดหมด เรามาดูตอนตัดเสร็จครับว่าจะมีน้ำไหม อยู่ในกอไผ่สีสุกครับน้ำครับ น้ำล้วนๆครับ น้ำครับ หวานเจี๊ยบเลยครับน้ำ เดี๋ยวตัดเสร็จมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง